สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องอวัยวะรับสัมผัสนะคะ วันจันทร์เราเรียนเรื่องตาดูใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้เรียนหูมีไว้ฟัง วันนี้เราจะเรียนอวัยวะรับสัมผัสนะคะ ก็เกี่ยวกับมือนะคะ เด็กๆ เด็กๆสามารถ หยิบจับสิ่งของแล้วบอกความรู้สึกได้ว่าอู้มันแข็ง มันนิ่ม มันนุ่ม หรือว่ามันไม่ลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดูนะคะว่า อวัยวะรับสัมผัสเราจะเปิดเล่มสีชมพูนะคะร่องรอยเล่มที่1นะคะ แล้วก็เปิดหน้านี้นะคะ เด็กๆ เราจะมาสังเกต สิ่งของใช้บางอย่างก็จะมีอยู่ในบ้านของเด็กๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ เช่นผ้าขนหนูนะคะ ผ้าขนหนู ใครเคยจับผ้าขนหนู ผ้าขนหนูนี้เวลาจับแล้วรู้สึกอย่างไร โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะ รู้สึกนิ่มใช่ไหมคะ นิ่มนะคะ มีขวดนะคะ เด็กๆ มีภาพขวดแล้วก็มีภาพต้นไม้นะคะ คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นทับ โยง ขอโทษค่ะ โยงเส้นจับคู่ภาพ ให้สัมพันธ์กันนะคะ ที่มีผิวคล้ายกันแล้วสัมพันธ์กันนะคะ ก็จะมีผ้าขนหนูมันนุ่มใช่ไหมคะ จับแล้วรู้สึกนุ่มใช่ไหมคะ เด็กๆก็ ลากเส้นจากผ้าขนหนูนี้ไปหาอะไรเอ่ย อะไรนุ่มๆคะด้านล่าง 1 2 3 เยี่ยมมากเลยค่ะ ตุ๊กตาหมีนะคะ เด็กก็ลากเส้นเลยค่ะนี่จ้าเอมานี้เลยนะคะ ต่อไปขวดค่ะ ผิวเป็นอย่างไร ผิวเรียบนะคะ เด็กๆก็มันคู่กับอะไรคะเด็กๆ คู่กับแก้วนะคะ ส่วนนี้ค่ะ ผิวขรุขระนะคะ ขรุขระ เด็กๆก็จะคือภาพไหนเอ่ย อันนี้นะคะ อันนี้เป็นการเชื่อมโยง อันนี้ใช้ตาสังเกตนะคะ แต่เรา ไม่ได้สัมผัสนะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะรู้ว่ามันจริงไหม เด็กๆก็ไปลองสัมผัสดูนะคะ สัมผัสผ้า สัมผัสตุ๊กตา สัมผัสขวดหรือแก้วน้ำนะคะ ที่บอกความรู้สึกได้ว่า มันเรียบนะ มันนุ่มนะ หรือว่าผิวมันขรุขระนะ อันนี้เด็กๆใช้ตาลองสังเกตเชื่อมโยงนะคะ ให้สัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เราจะไปใบงานที่เกี่ยวกับการสัมผัสนะคะ มาดูเลยค่ะ หน้านี้นะคะ ใบงานเกี่ยวกับการสัมผัส ภาพนี้เป็นภาพที่สัมผัสเกล็ดปลานะคะ เด็กๆ มีรูปปลานะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเขียนนะคะ เขียนตัว F นะคะคำสั่งบอกว่าให้เด็กๆออกเสียงคำศัพท์ตัว F นะคะ แล้วก็เขียนตัวอักษรตัว F ตามเส้นประที่กำหนดให้นะคะสำหรับเรื่องผิวสัมผัสวันนี้นะคะ จะมี2ใบงานนะคะ มีร่องรอยแล้วก็มีใบงานแบบนี้นะคะ เด็กๆลองฝึกทักษะดูนะคะ นี่ถ้าใครจับสัมผัส ตุ๊กตา จะถ่ายวิดีโอบอกครูตาก็ได้นะคะว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ ลองดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ